ครับสวัสดีครับผมพี่น้องมิติแกนแฟนที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผมและ สวัสดี เอฟ ซี สุขูสุคนอาจารย์นกเขาทุกๆท่านนะครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกเฮาสายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมละครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องออกมาต่อนกคือเก่าละครับผมไม้ก็จะเป็น ไม้บานโนนปะลังนะครับ ตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวยนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีเฮาเนี่ยครับผม มื้อนี้มากับอีขาวสายเสื่องนะครับ อีขาวสายเสื่อง อีแดงหน่อยบริมาครับผม นี่ครับผมสภาพไม้พาพี่พน้องมาชมสภาพไม้กันนะครับ นี่ไม้สวยๆนะครับผมพี่น้อง จะเป็นป่ายางหน่อยอยู่นี่อยู่ข้างหลังจะเป็นป่ายางไงตรงกลางจะเป็นป่าเขานะครับผม นกหลายอยู่ครับพี่น้อง คุณนะ ขันเซลเซลเลยพี่น้อง มือนี้ก็มาครับอาจารย์อีกสองท่านนะครับผม ไปเบิ่งน้ำกันนะครับ กระสายลุยน้ำกันนะครับผม ครับผมจัดเตี้ย ครับผม อาจารย์เจมวันมีโชคนะครับเสียเจมวันมีโชคนะครับผม
สวัสดีครับวันนี้มากับฝ่าไม้ครับผม
เจ้าฟ้าใหม่ส่วนกับผมก็มากับเจ้าโนลูจอมโวคือเก่าแล้วครับผม
ของขาเจ้าของอะไรครับ
จอมบุกวีกโว้ยไหวนะครับผม อ่ะกสิบเบาหลายอย่าห่างนะครับผมพี่น้องก็จะพาพี่พี่น้องออกไปใส่นกกันเลยครับผม โอเคครับผม ติดตามชมได้เลยครับ แก้ว ครับผมอาจารย์ ลักเรียกผ่านไปครับผม โนรูจัดมาหนึ่งแต้มนะครับผม ฟังไหมมีอะไรอาจารย์บอกให้ฟังเนี่ยลักหันเกิดเหตุการณ์เนี่ยอะไรก่อน
หน่วย ไอ้บ่วงบ่วงฮัดขาครับผมพิษพิษผ่านเนาะ
ถึงบ่วงเจ้าของ
แม่นครับผม
ยากไปหอดเฮตดินบุบบุบว่าแตนกป่าว่าสันมันมันไปหอดไก่มันนกเจ้าของว่าสันโอ้ย มันก็เกินไปแล้วนะ
แพ้อาจารย์เตี้ยครับวันนี้
เกาหัวหยอกหยอกเข้าอาจารย์เจม
เสี่ยงได้ครับผม
โอ้ยอากาศก็ร้อนคักพี่น้องเอ้ย ร้อนคักร้อนเนี่ย
โชว์ห่างพี่น้องเอ้ย
จะฝ่าไม้มัน มันมันขาเจ้าของว่าซั่น นกป่าก็ลงเลยครับผม ฝ่าไม้ จะฝ่าไม้จะเป็นนกสายวิ่งคู่นะครับสงสัยจะเลียนไปพอดีแหละเลียนกระจัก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 ไปขาซุบเขาได้บ่วงกรับ ทั้งขาซุบบ่วงยังพ่ออีกเลยพี่น้องตากแดดอีกเกือบตายอีกนะ
ข้อมูลเป็นสาร
เฮ็ดบาปงอขนาพอเลย บาดนี้อัน ขาข้างที่ถือถือบ่วงนั่นกับข้างที่บ่ได้อันบ่ได้บ่ได้บ่ได้ใช้เชือกเด้พี่น้องซ้ำซ้ำมัดขาทั้งสองข้างน่ะพี่น้องอ่านอ่านอ่านสภาพออกครับขาเฮ็ด กลางๆไว้สิ ทางนี้ฝั่งนี้ก็บ่วงดึงไว้ทางนี้ก็เสือกอันขาหัก โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวมาแต่จากหัวใช่เนาะ ห่อนก็ห่อนพี่น้องเอ้ย
กำลังในแต้มนึงพี่น้องเอ้ยน้องลูกเขานำหนึ่งหนึ่งต่อศูนย์แล้วพี่น้อง
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว ไปลุ้นกันหมายต่อไปเลยครับผม แก้ว โอ้อาจารย์ โนรูจัดให้แล้วนะครับผม เฉลยเสียงไงครับ หมดมือสิมันกับบ่ยากครับผมพี่น้อง ลงมาแบบบริคู่เลยครับขาซุบบ่วงกลับ กำขามืออาจารย์เตี้ย จัดให้แล้วครับผม โนรูสายมันครับผมจอมโว่ครับ โอ้นำกันอยู่โดนเติบพี่น้อง
โอ้ถือสองตีนเลย
นาย มากับขึ้นมันอาจารย์นิพนธ์คือเก่าแล้วครับผม สิบห้าลักนะครับผม สองร้อยบาทนะครับ ขึ้นมันอาจารย์นิพนธ์นะครับผม ถ้าใครสนใจขึ้นมันของอาจารย์นิพนธ์ก็ติดต่อเข้ามาทาง ผมได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม ก็จะเป็นสิบห้าลักแหละครับผมราคาสองร้อยนะครับผมสองร้อยบาทนะครับ ถ้าซาชุดหนึ่งนี่จะจะคิดค่าส่งนะครับผมอาจารย์ ถ้าอาจารย์สั่งสองชุดขึ้นไปเขาจะส่งฟรีให้นะครับ ถ้าอาจารย์สั่ง แค่ชุดเดียวสิบห้าลักนี่ก็จะเป็นประมาณ สองร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะครับผม ถ้าสองชุดขึ้นไปนี่เขาก็จะส่งฟรีให้นะครับผม คืนมันอาจารย์นิพนธ์ คนไผสนใจก็ติดต่อมาหาผมได้ครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม
ดึงอย่างเดียวเลย
ก็คือเก่าแล้วครับผมพี่น้องก็ นกต่อนกฝึกเขาก็ยังมีแบ่งคือเก่านะครับผม นกจะเป็นนกฝึกหรือว่านกพร้อมฝึกหรือว่าจะเป็นนกต่อนะครับผม อาจารย์ท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาบอกจ้าจ้าจิจุยกันได้นะครับผมเรื่องราคานี่คุยกันได้นะครับผม โอเคครับผมพี่น้องขออนุญาตเก็บนกซะก่อนนะครับนี่นี่จะเป็นลักแรกนะครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปติดตามลักต่อๆไปอีกนะครับผม ก็จะมีคลิปให้เบิ่งอยู่แล้วครับผมพี่น้องคลิปก็จะบ่ดูเดือดไปดอกเพราะว่า ลงมาว่าท่านได้คู่เลยพี่น้องขาซุบบ่วงกรับโอ้ยมันก็เกินแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นจะเป็นคลื่นที่ผมใส่นะครับผมผุนของอาจารย์เตี้ยครับของอาจารย์เตี้ยขี่กระตือกที่ทั้งผุนนะครับผมใส่ยังได้ถือบ่ได้รุดมันนั่นอาจารย์เตี้ย ตัวนี้ผมใส่นะครับผม เต็มตีนอันเนี้ยทั้งสองทั้งสองเลยบ่
แมน
โอ
เต็ม้นิ้วถึงนิ้ว
ถือนิ้วทั้งสองฝั่งนะครับถือสองบ่วงเลยไปไม่รอดถ้าแบบนี้ ไม่เกี่ยวก็ต้องแก้วละครับโอเคครับผมพี่น้องรอบติดตามลักต่อไปน้ำกันนะครับผมสำหรับเจ้าโนลูจอมโวนะครับผม ไปกันเลยครับผม ครับผมอาจารย์ ฝนไหลดาครับ เกือบมาบ่ฮอดบ้านพุ่น เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งสภาพ เบิ่งลมครับพี่น้อง จันรถมาครับหอดบ้านแล้วครับตอนนี้ก็ได้แต้มเดียว <laughs> คือเก่าแล้วครับผม โอ้ยคักหลาย โอเคครับผมพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่และน้องไปสำนีซะก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมคลิปของเจ้าโนลู่นะครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พวกเราชาวทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินน้ำในด้วยครับผม โอเคครับพี่น้อง ก็จะขอลาพี่และน้องไปณโอกาสนี้เลยนะครับผมขอสวัสดีครับอาจารย์เจมส์
สวัสดีครับ
<laughs>